สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทาทำอาหาร แกงแกงอะไรนะแม่
ผักตำ
ผักตำลึงนะคะแล้วก็มี
ไส้กรอกอีสานทอด
ใช่ค่ะ
นี่ถึงแล้วผักตำลึงของเยลลี่ แม่ปลูกแบบตามมีตามเกิดมาก นี่นี่ แต่ว่าเด็ดยอดมันนะ แบบมีนิดเดียวอะแต่เราก็ไม่กินเยอะอยู่แล้ว
นี่ไงตรงนี้นะ
เด็ด
ตำลึงมาครับ
ได้แบบน่ารักกินกันสองคนพอดีพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาเลย
บ้านเยลลี่มีผักเยอะเหมือนกันนะ ไปดูซิว่าตรงนี้มีผักอะไรบ้าง กินได้ กินกับใบเมี่ยงไง อันนี้นี่เลยมะเขือ
แล้วก็ มะเขือ
มะเขือ มะเขือ
<coughs> ชอบกินมะ
แม่กินแล้วแม่ก็เอามาเสียบ ดูซิสวยเนาะ อันนี้ต้นอะไรนะ โหระพาไหม
อันนี้คือเข้มมากเลยนะใบชะพวเนี่ย
อืม ดมดูซิล่ะ เป็นยังไงกลิ่น
โอ้ เข้มข้น
อ่ะดมดูซิ
โอ้โห โคตรหอมเข้มข้นมาก
อันอันนี้ก็นี่ก็มีกลิ่นเหมือนกัน
ในทุกคนเราขอเด็ดหน่อยนะลูก เข้มข้นมากเลย
อันนี้เป็นผัก
ใช่ค่ะทุกคน
โอ้ยตำลึงบ้านเราทำไมมันสีแบบไม่เข้มเลยนะ แม่เคยเห็นแต่ตำลึงสีเขียวจัดเลยนะ
ต้อง
เดี๋ยวนะ อันนี้ยอดยอดนะเอาอย่างนี้เลยค่ะ
เอาตรงนี้ไหม
นี่ แต่ดึงอันที่มันเป็นฝอยๆออกลูก อืม แต่ถ้าเป็นยอดกับใบอ่อนๆนะเอาแบบนี้เลย
อือฮึ
เอาแข็งๆไม่เอานะ มันจะแบบกินยาก สรรพคุณของตำลึงนะคะ มีรสเย็นช่วยดับพิษร้อนนะคะ ลดอาการแสบคันอักเสบของผิวหนังได้มีวิตามินเกลือแร่เพียบเลยนะคะ ปกติใบตำลึงนะคะ ก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะ ที่เรากินกันก็จะเป็นของตัวเมียนะคะ เพราะว่าตัวผู้มีบ้างบอกว่ากินแล้วจะท้องเสีย อันนี้แม่เจี๊ยบก็เลยไม่เคยกินนะคะ ไม่รู้ว่าเสียจริงหรือเปล่านะ นี่ค่ะเด็ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป step ต่อไปก็คือการล้างค่ะ
ประมาณไหนคะคุณแม่
ครึ่งนึง
ถึงยัง
อ่าปกติในการต้มน้ำซุปนะคะ ก็ใช้น้ำสต๊อกหมูสต๊อกไก่นะคะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบไม่เคยต้มเองหรอกค่ะ แม่เจี๊ยบไปซื้อแบบสำเร็จรูปนะ เดี๋ยวนี้เขามีขายด้วยนะคะ ยี่ห้อเบทาโก แล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อเลย ไปหาซื้อได้ตามท็อปหรือว่าโลตัสได้นะคะ ต้มน้ำซุปนะคะ ใส่ผักซุปนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ตีไข่ให้ละเอียดแล้วก็เทไข่เลยค่ะ ก็จะเป็นไข่ฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกเสิร์ฟเลย อร่อยที่สุดค่ะอาหารง่ายๆนะคะ แต่รสชาติอร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ เด็กๆบ้านไหนกินข้าวยาก แม่ๆจะลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะคะ ก็คือให้น้องๆอ่ะช่วยทำอาหารนะคะ รับรองได้ว่ามื้อนั้นนะคะ เด็กจะกินเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามพี่เยลลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ